หุ่นปังว่ายากแล้ว รักษาหุ่นปังไว้นั้นยากกว่า <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าคำพูดนี้สำหรับผมนะ อันนี้ขออนุญาตตอบจากความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับ คือไม่จริง <laughs> ไม่จริงนะครับ เพราะผมดูจากทั้งตัวผมเองแล้วก็จากเพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์การปั้นหุ่นมาด้วยนะครับ ก็คือหลายๆ คนที่เขาอุตส่าห์ปั้นหุ่นมาได้เนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่มันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย มันจะเป็น mindset ที่ติดมาเลยนะครับ ก็คือเราจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราได้มามากๆ หุ่นปังนี้กว่าจะได้มาโอ้โห ต้องผ่านความเพียรพยายามผ่านความมุมานะบักบันผ่านช่วงเวลาบางคนแรมเดือนบางคนแรมปี ซึ่งตรงนี้แหละครับมันเป็นอะไรที่โอ้โหสุดมากดังนั้นเราจะไม่มีวันยอมให้มันหายไปอย่างเด็ดขาด เราจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาไว้ และการรักษามันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็คือทำในสิ่งที่เราเคยทำมาเนี่ยต่อไปเท่านั้นเอง การที่คุณปั้นหุ่นปังได้เนี่ยคุณคุมอาหารมายังไง ก็แค่ทำต่อไป คุณออกกำลังกายมาแบบไหน ก็แค่ทำต่อไป คุณดูแลตัวเองมารูปแบบใดก็แค่ทำต่อไป ดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของการรักษามันไม่ใช่เรื่องยาก และที่สำคัญต่อให้วันหนึ่งเราอาจจะรักษาไม่ได้ แล้วกลับไปพังเละเทะเลย ผมเชื่อนะ ก็จะสามารถกลับมาปั้นให้ปังได้ใหม่ เพราะคุณรู้แล้วนี่ว่าคุณต้องทำยังไง อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งที่แบบพังไปช่วงโควิดเนี่ย แต่เขาก็สามารถกลับมาปั้นให้ปังใหม่ได้แล้วณวันนี้เห็นป่ะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของหุ่นนะครับ เราสามารถรักษากันได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจะรักษาจริงๆ และผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เป็นกำลังใจให้และลองฟังแล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ